ถ้าจะซื้อจะซื้อรุ่นไหนดีถ้าเป็นผมผมแนะนำว่า Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมและ Channel สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมารีวิวมือถือสองรุ่นนะครับที่ มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าถ้าต้องเลือกนะครับระหว่าง iPhone 11 กับ iPhone 12 เนี่ยคือจะเลือกซื้ออะไรดีเพราะว่าตอนนี้คือพอ iPhone สิบสาม เปิดตัวมาแล้วนะครับหลายคนก็มองว่าเออ iPhone สิบสาม เนี่ยมันปรับแค่เรื่องกล้องกับหน้าจอแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเออมันจะต้องเปลี่ยนนะคือหลายคนก็มองว่าถ้าไปซื้อรุ่นเก่าๆอะครับก็น่าจะดีกว่าแล้วก็คุ้มกว่าใช่ไหมฮะวันนี้นะครับผมก็เลยนำคำถามเหล่านั้นนะมาพูดมาคุยนะครับผมแล้วก็ มานำเสนอครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังและประกอบการตัดสินใจนะครับว่าถ้าจะต้องเลือกนะครับ iPhone สอง รุ่นนี้นะครับผมนั่นก็คือ iPhone 11 นะครับผมแล้วก็ iPhone 12 นะฮะถ้าต้องเลือกสองรุ่นนี้จะเลือกซื้อรุ่นไหนดีนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าสองรุ่นนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะฮะเริ่มต้นจากที่ตัวเครื่องก่อนนะครับนี่ท่านผู้ชมลองดูที่ตัวเครื่องครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่เลย นี่นะครับคือตัวเครื่องนะฮะ และสิ่งที่มันต่างกันอย่างนี้นะครับนั่นก็คือ ลักษณะของตัวเครื่องนะครับด้านข้างตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ด้านข้างของทั้งสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า อของ iPhone 12 นี่นะฮะมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับแต่ของ iPhone 11 นี่นะฮะมันจะเป็นโค้งๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเครื่องไม่เท่ากันด้วยรู้สึกว่าของ iPhone 11 นะฮะจะ มีขนาดที่สูงกว่านะฮะนิดนึงนะฮะอันนี้คือภายนอกของทั้งคู่นะฮะและที่สำคัญนะครับผมตำแหน่งของถาดใส่ซิมนะครับก็อยู่คนละตำแหน่งนะครับของ iPhone 11 จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะครับส่วนทาง iPhone 12 เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่บริเวณนี้นะฮะอันนี้คือเขาจะต่างกันนะฮะ ต่อมานะมาพูดถึงเรื่องหน้าจอของทั้งคู่กันบ้างนะครับสำหรับหน้าจอของทั้งคู่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับโดยที่ iPhone 11 นะฮะ จะใช้หน้าจอแบบ Liquid Retina เอช ดี นะครับแต่ว่า iPhone 12 นะครับผมจะเป็นหน้าจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าหน้าจอสองรุ่นนี้ไม่เหมือนกันอันนี้ของ iPhone 12 นะครับเป็นหน้าจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นะแต่ว่าของ iPhone 11 เนี่ยยังเป็นหน้าจอแบบว่า แอล ซี ดี อยู่เนาะอันนี้ก็จะต่างกันนิดนึงถ้าถามว่าหน้าจอไหนสวยกว่าต้องเป็น iPhone 12 นะฮะสำหรับขนาดหน้าจอนะครับมีขนาดหน้าจอที่เท่ากันนะครับตรงนี้คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วทั้งคู่นะครับ หน้าจอของ iPhone 12 นะฮะจะเป็นหน้าจอแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับส่วน iPhone 11 นะครับผมจะเป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina นะครับอันนี้ก็คือจะไม่ใช่หน้าจอแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะ สำหรับในส่วนของความละเอียดจอภาพนะผมก็จะต่างกันนะครับโดยที่ iPhone 12 เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ นะครับ แต่ของ iPhone 11 เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ นะครับ มาดูที่อัตราส่วน contrast กันบ้างนะครับ อัตราส่วน contrast เนี่ย iPhone 12 เนี่ยคืออัตราส่วน contrast เยอะมากนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ สอง ล้านต่อหนึ่งนะครับ แต่ของ iPhone 11 เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อหนึ่งนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับของหน้าจอก็คือความสว่างสูงสุดนะครับของ iPhone 12 นะครับจะมีความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit นะครับเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ แต่ของ iPhone 11 ไม่มีนะฮะต่อมานะครับมาพูดขนาดน้ำหนักและตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับความหนานะครับผมของ iPhone 12 เนี่ยจะหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าของ iPhone 11 เนี่ยจะหนาอยู่ที่ แปดจุดสาม นะฮะ น้ำหนักของ iPhone 12 จะเบากว่านะครับ น้ำหนักของ iPhone 12 จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมนะฮะ ส่วน iPhone 11 เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะครับ นี่นะครับดูความหนาด้านข้างนะ นี่นะฮะ ส่วนน้ำหนักก็อย่างที่บอกนะครับ iPhone 11 เนี่ยก็จะหนักกว่า iPhone 12 นะครับส่วนมาตรฐานการกันน้ำกันฝนนะครับก็เป็น ไอ พี หกสิบแปด เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ แต่จะต่างกันที่ iPhone 12 นะครับกันน้ำได้ลึกสูงสุด หก เมตรนะฮะ ส่วน iPhone 11 เครื่องนี้นะครับผมกันน้ำได้สูงสุดแค่ สอง เมตรนะครับ แต่ว่าระยะเวลากันน้ำเนี่ย สามสิบ นาทีเท่ากันนะครับมาพูดถึงส่วนที่มันต่างกันประเด็นสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือหน่วยประมวลผลหรือชิปเซ็ตนะครับผมโดยที่ iPhone 12 เนี่ยใช้ชิปของ เอ สิบสี่ Bionic นะฮะ แต่ว่า iPhone 11 เนี่ยจะใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับ ถามว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันต่างกันไหม ถ้าสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปอ่ะคือน่าจะดูไม่ออกนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนจริงๆ เอ สิบสาม หรือ เอ สิบสี่ อ่ะจริงๆมันสำหรับผมแล้วอ่ะถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับมันต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับไม่ได้ต่างกันมากคือจริงๆถ้าเกิดว่าดูหน่วยประมวลผลนะมันรุ่นไหนก็ได้นะฮะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นรุ่นใหม่เสมอไป เพราะว่า Apple เนี่ยเขาก็ออกอัปเดต iOS ของเขามาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าจะมองเรื่องชิปเซ็ตเนี่ยสำคัญหรือเปล่านะฮะ มาพูดถึงประเด็นสำคัญอีกอย่างนึงครับคือความต่างนะ มาดูเรื่องกล้องกันมานะครับนี่กล้องของทั้งคู่นะฮะจะบอกว่ากล้องของทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันนะครับเพราะมีสองเลนส์นะฮะกล้องของทั้งคู่นะครับความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับผมมีเลนส์ wide และเลนส์ ultra wide นะฮะส่วนที่มันต่างกันเลยนะครับของทั้งคู่เนี่ยก็คือค่า f นะครับโดยที่ iPhone 12 นะครับเลนส์ wide นะครับรูรับแสงจะอยู่ที่ f หนึ่งจุดหก นะครับส่วนเลนส์ wide ของ iPhone 11 เนี่ยจะอยู่ที่ f หนึ่งจุดแปด นะครับนี่คือความต่างนะครับของกล้องหลังนะครับก็คือต่างกันที่ค่ารับแสงของเลนส์ wide นะฮะต่อมานะครับมาดูเรื่องคุณสมบัติการถ่าย video ของกล้องหลังบ้างนะครับจะบอกว่าแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับจะต่างกันที่กล้องหลังของ iPhone 12 ตัวนี้นะครับผมจะบันทึก video นะครับแบบ เอช ดี อาร์ นะครับในรูปแบบของ Dolby Vision นะครับที่ความละเอียดสูงสุดนะครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับแต่ว่า iPhone 11 เครื่องนี้ไม่มีนะครับสำหรับใครที่ชอบงานถ่าย video นะอันนี้ก็ต้องตัดสินใจเลือกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะฮะเพราะว่าอันนี้มีการถ่าย video แบบ เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision นะครับแต่ว่า iPhone 11 ไม่มีนะอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกล้องหน้าของทั้งคู่เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันนะครับความละเอียดก็เท่ากันนะครับแต่ต่างตรงที่ การถ่าย video นะครับสำหรับกล้องหน้าของ iPhone 12 เนี่ยจะบันทึก video นะครับในรูปแบบ เอช ดี อาร์ นะครับแบบ Dolby Vision นะครับสูงสุดที่ สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็จะมีโหมดกลางคืนกับ Deep Fusion นะครับแต่ว่าของ iPhone 11 อ่ะก็คือจะไม่มีข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับในการเลือกซื้อนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันต่างกันเลยนั่นก็คือการรองรับสัญญาณนะครับโดยที่ iPhone 12 เนี่ยเขารับสัญญาณ ห้าจี ได้นะครับแต่ว่าของ iPhone 11 ยังรองรับแค่สัญญาณ สี่จี นะครับสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องการรองรับสัญญาณเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมาพิจารณาเลือกเป็น iPhone 12 นะครับเพราะรองรับ ห้าจี นะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นจุดพิจารณานะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับถึงจุดประเด็นสำคัญใหญ่ๆนะครับที่มันต่างกันอย่างเห็นชัดเจนนะถ้าพูดถึงเรื่องกล้องนะครับคนที่ซีเรียสเรื่องกล้องเนี่ยว่าเอ๊ะถ้าจะซื้อจะซื้อรุ่นไหนดีจริงๆอ่ะผมจะบอกเลยว่ากล้องของทั้งคู่เนี่ยเวลาถ่ายออกมาแล้วฮะมัน มันไม่ต่างกันนะสำหรับผมคือมันคล้ายๆกันเลยอ่ะคือมันแยกไม่ออกนะว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนคือมันถ่ายได้ดีทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าครับหรือว่ากล้องหลังเนี่ยคือทำงานได้ดีทั้งคู่ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องอ่ะจะซื้อรุ่นไหนดีแล้วมันคุ้มอ่ะผมบอกเลยว่าซื้อ iPhone 11 ก็ได้นะฮะเพราะว่า ราคาตัวนี้มันก็ถูกกว่าอันนี้หลายพันอยู่นะฮะ ถ้าจะเอาไปเล่นเรื่องกล้องนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง ห้าจี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะครับผมก็ต้องขยับมาเป็น iPhone 12 นะครับเพราะว่าเขารองรับสัญญาณ ห้าจี นะฮะแต่ว่า iPhone 11 ไม่มีนะฮะ ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะเวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ยหรือถ่าย video มาเป็นยังไงเนี่ยผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบของทั้งคู่ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะฮะ ถ้าสรุปตอนนี้นะฮะถ้าจะต้องซื้อจริงๆอ่ะจะซื้อรุ่นไหน ผมแนะนำนะฮะให้ซื้อ iPhone 11 นะฮะเพราะว่าด้วยราคาที่มันต่างกันมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องกล้องเนี้ยมันต่างกันอยู่นิดเดียวเองนะครับถ้าเราไม่ได้แบบเป็นสาย video หรือว่า เออจะต้องเอาไปถ่าย video ที่แบบมัน มันเห็นคุณภาพที่มันต่างกันนะฮะผมยังไงผมก็เลือก iPhone 11 นะครับเพราะว่าณตอนนี้ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรเนาะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเงินเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเราเลือก iPhone 11 เนี่ยส่วนใครที่กำลัง ลังเลอยู่ว่าเอ้ยถ้าซื้อ iPhone 11 เนี่ยจะได้การอัปเดต iOS ที่ยาวหรือเปล่าใช้แบบ สามสี่ ปีเนี่ยผมรับประกันเลยว่าใช้ได้ยาวนานเลยนะครับเพราะว่าดูตอนนี้นะครับ iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus นะยังสามารถอัปเดต iOS ได้เลยนะครับส่วน iPhone 11 เนี่ยหรือว่า iPhone 12 เนี่ยก็เช่นกันนะครับก็ยังสามารถรองรับการอัปเดต iOS ได้อย่างยาวๆเช่นกันนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เราตั้งไว้ด้วยว่าเราจะซื้อรุ่นไหนนะครับถ้าเราซื้อรุ่นนี้สามารถอัปเกรดนะครับหน่วยความจำนะครับไปได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะแต่ว่าอันนี้ถ้ามาซื้อรุ่นนี้อาจจะได้แค่ หกสิบสี่ นะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตและจุดพิจารณาอีกอย่างนึงนะครับว่าถ้าจะซื้อจะซื้อรุ่นไหนดีถ้าเป็นผมผมแนะนำว่าให้ซื้อ iPhone 11 ไปเลยนะฮะเพราะว่ายังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราแค่ไปใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลถ่ายรูปลง Facebook อัพลง ไอ จี หรือถ่ายขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยสิบเอ็ด เพียงพออยู่แล้วครับถ้าจะซื้อ สิบสอง ตอนนี้แนะนำไป สิบสาม ดีกว่าเนาะอ่าสำหรับวันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกด subscribe กด Like กด Share กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย